ไหม ได้ไหมได้เนาะเดี๋ยว เขาจะอัดวิดีโอไม่ใช้ไมโครโฟนเสียงโอเคไหมครับ
น่าจะได้อยู่นะครับ
น่าจะได้อยู่เนาะ
เสียงอาจารย์ดังพอ
เสียงผมดังดังอยู่นะครับ ทีนี้ เราเข้าใจภาพรวมแล้วใช่ไหมหลังจากที่ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทำ training อะไรนะครับคือที่เราจะเริ่มทำลักษณะนี้คือว่า พี่เก้งก็ได้เล่าไปแล้วว่าวงรอบของการทำงานมีอะไรบ้างทำไมเราต้องทำไมเราต้องเข้าใจวงรอบของการทำงานด้วยครับพอทราบไหม พอทราบไหมว่าทำไมต้องเข้าใจวงรอบการทำงาน ประโยชน์อันหนึ่งที่สำคัญก็คือการติดตาม ประเด็นสำคัญคือเวลา เวลาทีมงานเราเนี่ยนะครับ นะ การสปอนเซอร์นะคือความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การสปอนเซอร์ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การติดตาม คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จอยู่ที่การติดตามถามว่าติดตามอะไร เวลาคุณสปอนเซอร์คนหนึ่งคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยคำถามแรกถามว่า เขามีฝันและเป้าหมายหรือยัง เขาอยู่ในขั้นตอนไหน เขามีฝันและเป้าหมายหรือยัง พอเขามีฝันและเป้าหมายแล้วถามว่าเขามีรายชื่อหรือยัง ถ้าเขามีรายชื่อแล้วเขาโทรนัดเชิญทาบทามเป็นหรือยัง และเขาได้ทำหรือยัง เขานำเสนอเป็นหรือยัง แล้วเขาติดตามคนเป็นหรือยัง คุณต้องสามารถหลับตานึกได้เลยว่าคนของคุณที่คุณสปอนเซอร์มาตอนนี้เขาอยู่ขั้นตอนไหน อยู่ในเฟสไหน เอาง่ายๆเลย เรามีกระดาษปากกาอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ ผมให้เวลาคุณหนึ่งนาทีเขียนฝันและเป้าหมายคุณลงตอนนี้เลยครับ เนี่ยหนึ่งนาทีเขียนฝันและเป้าหมายคุณออกมาเลย คืออย่างเราอ่ะเราเป็นนักธุรกิจหรือนักเครือข่ายมืออาชีพเราจะไม่ค่อยมีปัญหากับตัวนี้หรอกใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่
แต่คุณเชื่อไหมคนใหม่ของคุณน่ะ ถ้าเขาไม่มีประสบการณ์นี้มาก่อนคุณให้เขามานั่งในห้องนี้คุณบอกว่าให้เวลาห้านาทีเขียนฝันและเป้าหมายออกมาสัก สี่ถึงห้ารายการหรือสิบรายการสิคุณเชื่อไหมคนบางคนคิดไม่ออก
เชื่อ
เชื่อไหม
เชื่อ
คุณเชื่อไหมคนบางคนคิดไม่ออกคนบางคนคิดไม่ได้คนบางคน ประสบปัญหาเรื่องนี้ ความสำเร็จมันเริ่มต้นที่ตรงไหน ความสำเร็จมันเริ่มต้นที่ตรงไหน
ความฝัน
เริ่มที่ไหนครับ
เก้าฝัน
ใครบอกว่าความฝัน
เก้า
โอเคใครคิดว่าเป็นอย่างอื่น คุณเชื่อไหมว่าคนจะทำหรือไม่ทำอ่ะมันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอะไรครับ หรือตัวเราใช่ไหมอะไรของตัวเรา
ความกลัว
ความเชื่ออะไรอีก
ความกลัว
ความกลัวอะไรอีก
กล้า
ความกล้าอะไรอีก
เป้าหมาย
เป้าหมายอะไรอีก ศรัทธาอะไรอีก ผมขมวดทั้งหมดทั้งมวลมาอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ อยู่ที่ความคิด เห็นไหมฮะ ความเชื่อคุณสุดท้ายมันก็กลายเป็นความคิดคุณอันหนึ่งโอเคไหมฮะ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ความคิด ทำไมมันอยู่ที่ความคิด เนี่ย ผมจะเอาสมการให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้คือความคิดนะ นี่คือความคิด นี่คือความคิดใช่ไหมเพราะคุณมีความคิดไงมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าความรู้สึก คุณมีความคิด คุณก็จะเลยมีความรู้สึก พอคุณมีความรู้สึกเข้มข้นมากๆมันก็จะเป็นอะไรครับเป็นตัวสับไกให้คุณลงมือทำคุณเคยได้ยินเขาพูดประโยคนี้ไหมวันนี้ไม่ไปไหนไม่ทำอะไรหรอกวันนี้มีอารมณ์ เคยได้ยินไหม
เคย
วันนี้ไม่อยากทำทำไมไม่มีอารมณ์คือความรู้สึกของคุณมันไม่มีไงโอเคไหมครับทำไมวันนี้คุณทำจังมันมีอารมณ์อ่ะอยากทำโอเคไหมฮะ คุณมีความคิดคุณมีความรู้สึกมันทำให้คุณเกิดการกระทำการกระทำ action การกระทำเท่านั้นครับ ที่สร้างผลลัพธ์ การกระทำเท่านั้นที่สร้างผลลัพธ์ แปลว่า ต่อให้คุณมีความฝันต่อให้คุณมีความเชื่อ ต่อให้คุณมีศรัทธา คุณมีอะไรเยอะแยะมากมายก็ช่างแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำมีผลลัพธ์ไหม
ไม่มี
ไม่มี ถ้าคุณไม่มีการลงมือทำไม่มีผลลัพธ์แปลว่าจริงแล้วเนี่ย เนี่ยตัวนี้ความคิดตัวนี้อาจจะเป็นความฝันของคุณถูกไหมครับโอเคไหมโอเคไหม ความคิดคุณคือความฝันของคุณ แต่ตัวนี้คืออะไรครับ ความจริงที่เกิดขึ้นถูกไหมฮะ โอเคไหม แปลว่าอะไร แปลว่าการกระทำเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมต่อ ในการที่จะเปลี่ยนความฝันคุณให้เป็นจริงโอเคไหมครับ โอเคไหมเราเก็ตตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแปลว่าคนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะ เริ่มต้นมันก็ต้องมีความฝันก่อนโอเคครับโอเคไหม มันก็ต้องมีความฝันก่อน ถ้าคุณไม่มีความฝันคุณจะเปลี่ยนเป็นเป้าหมายได้ยังไง คุณก็ต้องมีความฝันแล้วมีเป้าหมายซึ่งวันนี้เราจะคุยกันเรื่องฝันและเป้าหมาย ปัญหาของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีความฝัน คุณยังไม่รู้พลังอำนาจของความฝันอ่ะคุณก็เลยไม่ค่อยใส่ใจมัน แต่คนจำนวนมากมาทำเครือข่าย คนจำนวนมากที่ไม่มีความฝันอ่ะทำให้เขาไม่สามารถขับเคลื่อนตัวเขาเองไปสู่เป้าหมายได้ ประเด็นสำคัญคุณต้องเข้าใจ step การทำงาน ที่ที่พี่เก้งวาดรูปน่ะให้ให้คุณดูอ่ะเขาเรียกว่ากระบวนงานพื้นฐานโอเคไหมครับ กระบวนงานพื้นฐาน คุณจะต้อง หลังจากที่เขาสมัครสมาชิกแล้วคุณจะต้องสามารถช่วยให้เขา get started เริ่มต้นให้ได้อย่างเร็วให้ได้การที่จะช่วยให้เขาเริ่มต้นได้อย่างเร็วให้ได้อันแรกเลย คุณจะต้องช่วยเขาค้นหาฝันและเป้าหมายเขาให้ได้ก่อน ถ้าเขาไม่มีฝันไม่มีเป้าหมายเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ คนเราจะเดินทางอ่ะแต่ไม่รู้เป้าหมายอ่ะไปไหนก็ไปเถอะถูกไหม จริงไม่จริง เขาบอกว่าเรือที่อยู่บนทะเลไม่รู้ว่าเป้าหมายจะไปที่ทางไหนพายไปเถอะถูกหมดแหละ สิ่งแรกคือคุณต้องมีฝันและมีเป้าหมายคนของคุณต้องมีฝันมีเป้าหมายคุณต้องช่วยเขาในการค้นหาฝันและเป้าหมายสิ่งที่ผมฟันธงก็คือว่าเชื่อเหอะบางคนไม่มีฝัน เชื่อเหอะคนบางคนเกิดมาไม่รู้กี่สิบปีอยู่ไปวันไม่มีเป้าหมาย ก็อยู่ไปเรื่อยๆนี่คือเหตุผลว่าเราสูญเสียเวลาสูญเสียพลังงานสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถสร้างอะไรดีๆออกจากชีวิตตัวเองเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเป้าหมาย การมีเป้าหมายเป็นการบริหารเวลาที่ดีที่สุด ใน มันมีเขาเรียกว่ากฎเหล็กสิบข้อของการอะไรครับ เป็นผู้นำเครือข่ายมันมีข้อหนึ่งอ่ะ มีอยู่ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้โทรหาทีมงานทุกวัน มันมีข้อหนึ่งว่าให้โทรหาทีมงานทุกวัน โทรหาใครโทรหา upline โทรหาใครโทรหา downline มันมีอยู่ข้อหนึ่งว่าให้โทรหาทีมงานทุกวันทำไม ทำไมต้องโทรหาทีมงานทุกวัน อยากรู้ไหม คุณเชื่อไหมว่าคุณโทรหาเขาตอนบ่ายสองอ่ะ คุณคุยเรื่องอะไรก้อนกับเขาตอนบ่ายสอง คุณโทรหาเขาบ่ายสองคุณคุยเรื่องฝันเป้าหมายเขาบ่ายสอง แต่ก่อนบ่ายสองมาเขาไม่ได้คิดอะไรในหัวเลย ก่อนบ่ายสองที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใช้เวลาอะไรเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจเลย แล้วทีนี้คุณวันนั้นคุณไม่โทรหาเขาเลยวันนั้นก็ไม่ทำอะไรเลยก็มี จริงไม่จริง
จริง
จริงไม่จริง
จริง
แต่ประเด็นสำคัญมากกว่านั้นคือทำไมเขาไม่ทำอะไรเลยทั้งวันเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาเองไม่มีเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับ บางคนคิดว่าตัวเองมีแต่จริงๆจริงๆแล้วไม่มี เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีไม่มี นะวันนี้ผมเอาเอาสองเอาสองตัวอย่างเอาสองสเกลให้ดูแล้วกัน เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีไม่มีวันนี้เราคุยเรื่องฝันและเป้าหมายถูกไหมฮะ เอ่อเมื่อกี้ผมบอกให้เวลาหนึ่งนาทีเขียนฝันเป้าหมายตัวเองลงไปเขียนแล้วใช่ไหม
แล้ว
มีไหม
มี
ชัดไหม
ชัด
คุณลักษณะฝันที่สามารถทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้คือฝันนั้นต้องเป็นฝันที่ชัด เข้าใจคำว่าฝันที่ชัดไหมครับ เวลาคือนึกถึงความฝันปกติ เวลาคุณนอนคุณหลับคุณฝันนะ คุณตื่นมาคุณจำได้ไหม คุณจำได้ไหม ได้บ้างไม่ได้บ้างถูกป่ะถามว่าคุณฝันชัดไหมตอนคุณฝันน่ะ ชัดไหม <laughs> ใช่ไหมฮะ คุณคิดถึงธรรมดาว่าฝันคุณเวลาคุณหลับคุณฝันอ่ะฝันคุณมันชัดไหม คุณตื่นมาคุณจำได้ไหม ฝันที่มีพลังเพียงพอมันต้องเป็นฝันที่ชัด คุณหลับตานึกเห็นเลยเห็นรายละเอียดเห็นดีเทลเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจนนะเขาเรียกฝันชัด มากไปกว่านั้น นะครับมากไปกว่านั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจคือเขาเรียกว่าธรรมชาติของความฝัน คุณจะต้องเข้าใจธรรมชาติของความฝัน ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของความฝันคุณจะรู้ว่าคุณต้องจะจัดการกับตัวเองยังไง ธรรมชาติของความฝันจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นความจริง ส่วนที่สองก็คือ เป็นสิ่งที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ เอาพูดรวมๆง่ายๆคือมีส่วนที่เป็นจริงและส่วนที่ไม่เป็นจริงแล้วกันนะ ธรรมชาติของความฝันจะมีส่วนที่เป็นจริงและส่วนที่ไม่เป็นจริงส่วนที่เป็นจริงคืออะไร ส่วนที่เป็นจริงคือคุณฝันคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามีจริงเช่นคุณอาจจะเจอเพื่อนคุณ โอเคไหมครับ โอเคไหม คุณอาจจะนั่งคุยกันณบริเวณนี้ จุดนี้แต่เผลอสักแป๊บหนึ่งคุณอาจจะคุยกันไปคุยมาคุณเดินไปมาคุณไปโผล่อยู่อีกเมืองหนึ่งประเทศหนึ่ง ถามว่ามัน impossible ไหมเป็นไปได้ไหมความจริงเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่าความฝันคุณมันมีส่วนจริงและส่วนไม่จริงใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ยกตัวอย่างอื่น แม่คุณอาจเสียชีวิตแล้วแต่ว่าคุณนอนฝันคุณเจอแม่คุณมานั่งคุยคุณเฉยเลย พอเข้าใจธรรมชาติความฝันไหม ใช่ไหมครับ ธรรมชาติของความฝันน่ะคือมันมีบางส่วนที่เป็นจริง ที่คุณสามารถยึดเป็นเขาเรียกว่า reference ยึดเป็นจุดอ้างอิงได้ แต่ขณะเดียวกันมันมีส่วนหนึ่ง ซึ่งมันเปิดโอกาส ให้คุณสามารถสร้างความเป็นไปได้ทั้งหมดในนั้น คุณต้องเข้าใจธรรมชาติความฝัน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะทำมันยังไง โอเคไหมครับ ทีนี้นี่นี่คือลักษณะของความฝันเราจะรู้ได้ไงว่าคุณมีฝันหรือไม่มีฝัน นะถ้าเราไล่สเกลกันนะไล่สเกลกันนะผมจะเล่าสิ่งไล่สเกลแล้วพวกเราวาดรูปตามรูปวาดวาดรูปตามด้วยลองไล่สเกลตัวเอง นะ คุณจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่มันขึ้นอยู่ความฝันของคุณ ประเด็นความฝันของคุณจะต้องนะ ฝันของคุณน่ะลองไล่สเกลนะครับ จากศูนย์ถึงสิบนะ ตรงนี้เบลอ ตรงนี้ชัดลองบอกที่ตอนนี้สเกลประมาณไหน สิบน่ะคือชัดมากแจ่มเลยเก้าดูก็คือไม่ค่อยชัด ถัดลงมาเรื่อยๆจนมาถึงศูนย์น่ะศูนย์นี่คือแบบ ไม่ชัดเจนเลย เมื่อกี้เราเขียนฝันเราลงไปแล้วถูกไหมครับผมให้เวลาคุณหนึ่งนาทีคุณเขียนฝันไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ลองบอกซิว่ามันชัดไหม สเกลศูนย์ถึงสิบนี่มันอยู่ที่ตรงไหน
ห้า
ห้า ของพี่เท่าไหร่ครับ ผมยังไม่ถามเลยว่าความฝันพี่คืออะไรแต่ว่าคือพี่ลองให้ตัวเองฝันตัวเองชัดขนาดไหน จากศูนย์ถึงสิบ สิบคือชัดนะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าลงมาก็อาจจะ เริ่มเบลอแล้วอะไรเงี้ย โอเคไหม ชัดคืออะไรหลับตาเห็น ชัดคือหลับตาเห็นรายละเอียดชัดเจนเลยโอ้โห บอกได้ตอบได้ทันทีนี่คือชัด คุณรู้ไหมปัญหาของคนส่วนใหญ่อะ ที่ไม่ไปถึงไหนทุกวันนี้เพราะฝันไม่ชัด เห็นไหมครับเพราะฝันไม่ชัดทำไมฝันไม่ชัดถึงเกิดปัญหาชีวิตคุณ เขาบอกว่า rich people don't send mixed messages to universe, only poor people do. คนรวยเขาไม่ส่งสัญญาณแบบมั่วหรือสัญญาณไม่ชัดออกไปข้างนอกออกไปสู่จักรวาลมีแต่คนจนเท่านั้นที่ทำถ้าฝันคุณไม่ชัด นะครับความคิดของเราเป็นอะไรรู้ไหมครับ ความคิดของเราเป็นพลังงาน ความคิดของเราเป็นพลังงานสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นพลังงานมันส่งคลื่นออกไป ถามว่ามันส่งอะไรออกไปอ่ะสิ่งที่คุณส่งออกไปเป็นสิ่งที่คุณเรียกร้องว่าคุณอยากได้ ถ้าฝันคุณไม่ชัดฝันคุณเบอร์ส่งอะไรเบอร์มาเนี่ยไม่รู้จะให้อะไรคืนไป เข้าใจไหม ความหมายแท้จริงต่อให้คุณ ต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหนต่อสู้นานแค่ไหนก็ช่าง แต่เรื่องง่ายๆคุณไม่ยอมทำให้มันถูกต้องอ่ะคุณก็แย่แล้ว โอเคไหม เรื่องง่ายๆเรื่องนี้คือทำฝันให้มันชัดคุณไม่ยอมทำอ่ะคุณคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆคุณไม่เข้าใจหลักการว่ามันทำงานกันยังไง คุณจะเหนื่อยเปล่าผมบอกคุณเลยคุณจะเหนื่อยเปล่า พอฝันคุณไม่ชัดก็เหมือนคุณคุณเขาเรียกว่าคุณขออะไรก็ไม่รู้อ่ะนึกภาพไหมครับ สิ่งที่คุณส่งออกไปมันคืออะไรก็ไม่รู้คือแบบ ส่งไปเอ้าดูไม่ออกเว้ย ไม่รู้จะคืนยังไงโอเคไหมครับ สิ่งที่คุณเรียกร้องเขาเขาไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะ step แรกเนี่ย เขาถึงแนะนำกันไงครับว่าให้คุณทำวิสัยทัศน์กระดานวิสัยทัศน์หรือทำอะไรครับ กระดานวิสัยทัศน์ visual board อ่ะ คือคุณอยากได้ฝันเป้าหมายยังไงคุณหาหากระดานมา แล้วคุณก็เอารูปมาแปะแปะแปะจุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์เพื่อให้มันติดตาเข้าใจไหมครับ ให้มันเห็น โอเคไหมครับให้มันชัดถ้าภาพที่คุณประกอบมามันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ให้คุณเขียนเอาเองโอเคไหมครับให้คุณวาดเอาเองสเก็ตเอาเองลงสีเองโอเคไหมครับ จุดประสงค์คือเพื่อให้ฝันคุณชัด มันมีผลกับอะไร มันมีผลกับตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายฟังมันมีผลกับตัวนี้ยังไง มันมีผลตัวนี้คืออะไร นะก่อนที่ผมจะอธิบายว่ามันมีผลกับความคิดคุณยังไงเนี่ย เมื่อกี้เราดูฝันใช่ไหมมาดูอันที่สองไหม ดูอันที่สองไหมครับอันที่สองเขาเรียกเป้าหมาย เป้าหมายก็เหมือนกันนะไล่ศูนย์ถึงสิบ ไอ้ตรงฝันเขาวัดจากชัดกับเบลอไอ้ไอ้เบลอกับชัดใช่ไหมครับใช่ปะ ส่วนเป้าหมายเขาวัดเคลื่อนที่กับนิ่ง เขาวัดกันที่เคลื่อนที่กับนิ่งหมายความว่าไง หมายความว่า เป้าหมายคุณมันนิ่งไหม ฝันคุณชัดแล้ว ฝันคุณชัดแล้ว ฝันคุณชัดแล้วคือฝันคุณอยากจะสมมติอยากไปเชียงใหม่นะ ถูกไหมครับ เป้าหมายสุดท้ายคุณก็คือไปเชียงใหม่นั่นแหละถูกไหมครับแต่ระหว่างการเดินทางคุณก็ต้องผ่านกิโลเมตรที่หนึ่งกิโลเมตรที่สองกิโลเมตรที่สามกิโลเมตรที่สี่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
ใช่
คุณก็ต้องมีเวลากำกับด้วยว่าคุณจะไปถึงเชียงใหม่ในวันไหนเวลาเท่าไหร่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปถึงกิโลเมตรที่หนึ่งกิโลเมตรที่สองกิโลเมตรที่สามอ่ะมันก็ต้องรู้ด้วยว่าจะไปถึงวันไหนเวลาไหนใช่ไม่ใช่ คำถามสำคัญคือ นกที่บินบนฟ้ากับขวดที่วางบนพื้นถ้าให้คุณเอาปืนมายิงคุณจะยิงอันไหนได้โดนง่ายกว่ากัน
ขวด
ทำไมขวด
นิ่ง
เพราะมันนิ่งใช่ไม่ใช่ แต่นกบินบนฟ้าน่ะมันยิงมันก็มีคนที่มีความสามารถยิงมันโดนนั่นแหละแต่ว่ายากหรือง่าย
ยาก
ยาก ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นประเด็นมันมีอยู่ว่าในเมื่อขวดมันตั้งอยู่บนพื้นมันนิ่งมันยิงโดนง่ายกว่าแปลว่าคุณอยากให้ความสำเร็จคุณมาง่ายใช่ไม่ใช่ คุณอยากให้ความสำเร็จคุณมาง่ายอยากให้เป้าหมายคุณได้มาโดยง่ายแปลว่าเป้าหมายมันจะต้อง
นิ่ง
ต้องอะไรครับ ต้องนิ่ง เดือนนี้คุณตั้งเป้าว่าคุณจะเป็น ที เอ็ม แต่พอมาถึงวันที่ยี่สิบแปดแล้วอาจารย์ วันที่ยี่สิบแปดแล้วขอเลื่อนเป้าเป็นเดือนหน้าได้ไหม อย่างนี้ถือว่าเป้านิ่งไหม ไม่นิ่ง ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการเป้าไม่นิ่งคุณจะสร้างนิสัยของการมีเป้าไม่นิ่ง แล้วเดือนต่อไปก็มีโอกาสที่เป้าคุณก็จะ ไม่นิ่ง มันจะกลายเป็นนิสัย แต่ถ้าเป้านิ่งจะเกิดอะไรขึ้น เป้านิ่งเกิดอะไรขึ้นถ้าเป้านิ่งปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะระดมสภาพกำลังพุ่งไปที่จุดไหนโอเคไหมครับโอเคไหม คุณจะโฟกัสไปที่ตรงไหนแต่ถ้าเป้าคุณไม่นิ่งคุณกำลังจะโฟกัสสภาพกำลังไปที่จุดนี้ปรากฏว่ามันเลื่อนไปแล้ว โดนไหม กำลังจะไปใหม่มันเลื่อนไปแล้วโดนไหมไม่โดนคำถามผมถามคุณว่า ตอนนี้เป้าหมายคุณที่คุณเซตมาเป้าหมายระยะที่หนึ่งของคุณอ่ะอยู่ตรงไหนถามว่ามันนิ่งไหม มันนิ่งไหม
นิ่ง
จากศูนย์ถึงสิบเนี่ยคุณให้กี่คะแนน จากศูนย์ถึงสิบคุณให้กี่คะแนน ผมฟันธงให้คุณเลยว่าคุณความสำเร็จคุณจะมาง่ายหรือยาก นะจริงๆมันมีอยู่มากมันมีอยู่ประมาณสี่ factor แต่วันนี้ผมคุยกับคุณสอง factor เพราะมันกำลังคุยเรื่องของฝันและเป้าหมาย ความสำเร็จคุณจะมาง่ายหรือยากคุณเช็คสองข้อนี้ก่อน ถ้าคุณทำฝันไม่ชัดไม่ทำไม่ยอมทำฝันให้ชัด แปลว่าคุณสอบตกตั้งแต่วันแรกแล้ว คุณสอบตกตั้งแต่วันแรกถ้าเป้าคุณไม่นิ่งแปลว่าคุณกำลังสร้างความยากให้ตัวคุณเอง โอเคไหมครับ คุณอย่าดูถูกตัวเองนะ คุณเก่งอะเรื่องสร้างความยากให้ตัวเอง จริงๆ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะกำหนดเป้าให้นิ่งได้คุณรู้เลยว่าอ๋อฉันมาถูกทางแล้ว คุณลองสำรวจการทำงานคุณคุณที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีกี่ครั้งที่ฝันคุณชัด มีกี่ครั้งที่เป้าคุณนิ่ง มีกี่ครั้งที่ฝันคุณชัดแล้วเป้าคุณนิ่ง มีกี่ครั้งที่ฝันไม่ชัดแล้วเป้าก็ไม่นิ่ง มีกี่ครั้งในชีวิตคุณที่คุณทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเคยทำอะไรประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตคำถามสำคัญก็คือว่าทำไมคุณไม่ทำสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ทำไมคุณถึงไม่สำเร็จทุกๆครั้งไป จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเห็นชัดเจนคือว่าเป็นเพราะว่าคุณไม่ตกผลึกคุณไม่รู้ตัวว่าทำไมคุณสำเร็จ ในอดีตคุณทำถูกวิธีมันก็เลยสำเร็จ แต่คุณไม่รู้ว่าถูกวิธีอันไหนมันถูกอันไหนไม่ถูก เพราะคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอันไหนมันถูกคุณจึงไม่บังคับใช้ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าคุณรู้ว่าไอ้นี่มันใช่แล้วคุณตกผลึกรู้ว่ามันใช่ แล้วคุณก็บังคับโอ้เนี่ยคือที่มันสร้างผลลัพธ์แล้วคุณก็มาบังคับใช้ทุกครั้งทุกครั้งมันก็จะได้ผลลัพธ์ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง แต่เป็นเพราะว่าคุณไม่มั่นใจไง แล้วคุณไม่ตกผลึกคุณไม่รู้ว่าอันไหนมันใช่อันไหนไม่ใช่ มันคือสาเหตุที่คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งไปแต่ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ คุณจะใช้วิธีการนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วคุณจะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า หน้าที่ผมก็คือมาทำให้คุณมั่นใจว่าคุณทำถูกแล้ว อะไรที่คุณทำถูกแล้วคุณก็ทำเยอะๆโอเคไหมครับ โอเคไหมฮะ
โอเค
อันไหนมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปทำ โอเคไหมฮะ วันนี้ผมบอกคุณว่าฝันคุณน่ะ ไม่ชัดไปทำให้ชัดซะ แล้วอย่าดูถูกทีมงานคุณนะทีมงานคุณไม่ค่อยมีฝันหรอก โอเคไหมครับ ถึงมีก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้เป็นฝันที่แท้จริงหรือเปล่าโอเคไหมครับ บางคนมีแล้วแต่เบลออยู่โอเคโอเคไหมครับ ที่ว่ามาใช้การไม่ได้สักอย่างเลย โอเคไหมครับ ฝันที่ใช้การได้ต้องเป็นฝันที่ชัด นะครับ แล้วธรรมชาติของความฝันมันจะมีข้อเท็จจริงณเวลาปัจจุบันอยู่และมันมีบางอย่างซึ่งเป็นอะไรครับ มีบางอย่างซึ่งอะไรครับ ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้อยู่ในนั้น นั่นคือเรียกว่าฝันแต่ถ้าทุกอย่างเป็นจริงหมดเลยไม่ใช่ฝันนะครับ โอเคไหม ถ้าทุกอย่างเป็นจริงหมดเลยไม่ใช่ความฝัน เดี๋ยวผมจะบอกคุณว่าพิจารณายังไงต่อนะแต่มาว่าเป้าหมายจะต้องนิ่งฝันชัดเป้านิ่ง โอเคถ้าเรามีฝันชัดเรามีเป้านิ่งปุ๊บโอเคเราคุยกันต่อได้ แต่ถ้าฝันไม่ชัดเป้าไม่นิ่งอย่ามาคุยกันต่อไม่มีประโยชน์ โอเคไหมครับ โอเคไหม วันนี้ผมใช้เวลาน้อยเพราะผมให้พี่เก้งเกริ่นนำภาพรวมให้คุณก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างผมอาจจะไม่ได้ทำเวิร์กช็อปที่นี่คุณกลับไปทำต่อที่บ้านโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคือว่า ทีนี้ มาดูตรงนี้ ฝันชัดเป้านิ่งแล้วเนี่ย ในเมื่อฝันชัดเป้านิ่งแล้วทำยังไงมันจะทรงพลัง ในเมื่อฝันชัดเป้านิ่งแล้วทำยังไงมันทรงพลัง ในเมื่อเรารู้ชัดเจนแล้วเราอยากได้อะไรนะทำยังไงมันทรงพลังเราเอามัน เข้าสู่ เขาเรียกว่า magnet machine เครื่องแม่เหล็กดึงดูด เมื่อฝันชัดเป้านิ่งเรารู้ชัดเจนเราอยากได้อะไรเอาตัวนี้ยัดเข้าไปในเครื่องแม่เหล็กดึงดูด แล้วเสียบปลั๊กแม่เหล็กดึงดูดให้มันออกให้แม่เหล็กออกพลังในการดึงดูดเหมือนเหมือนจะดึงเด็กเข้ามาหาเรา ใช่ไหมครับให้มันเกิดพลังในการดึงดูด อยากทราบไหมว่าการสร้างพลังดึงดูดทำไง อยากทราบไหมครับ
อยากทราบ
อยากทราบไหมครับอยาก
อยากทราบค่ะ
วิธีการก็คือเอาฝันชัดเป้านิ่งที่ว่าเนี่ยมาใส่ในตรงนี้ มาใส่ในความคิดคุณ ความคิดที่ทรงพลังที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คุณจะต้องคิดถึงฝันและเป้าหมายของคุณ นะคุณต้องคิดถึงฝันและเป้าหมายของคุณอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เข้มข้น คิดถึงฝันเป้าหมายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและเข้มข้น ใครทำได้นะจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ แต่ผมก็ขอบอกว่าคุณอย่าดูถูกตัวเอง แต่ผมก็ขอบอกว่าคุณอย่าดูถูกความสามารถในการล็อกแรกของคุณ ในการแวบของคุณ ในการเผลอคิดเรื่องอื่นของคุณอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณเก่ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนา โอเคไหมครับ กติกาง่ายๆคือว่า คุณเอาฝันและเป้าหมายคุณที่ชัดและก็นิ่งเนี่ยมาใส่ในความคิดคุณ คิดถึงมันเป็นประจำสม่ำเสมอ ต่อเนื่องเข้มข้นคุณออกอากาศตลอดเวลาโอเคไหมครับ คุณออกอากาศตลอดเวลา คิดถึงมันเป็นประจำเสมอต่อเนื่องเข้มข้นออกอากาศตลอดเวลา ทำได้ยังไง ทำได้ยังไง คุณทำได้ยังไง ทำได้ไงครับ
ประกาศ
ประกาศโอเคเยี่ยมอะไรอีกครับ ใครบอกประกาศนี้ ประกาศใช่ไหมประกาศยังไง
บอกให้คนอื่นได้รู้
บอกให้คนอื่นได้รู้โอเค ฟังให้ดี คิดถึงเป้าหมาย เป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเข้มข้นแปลว่าคุณออกอากาศตลอดเวลา การที่คุณประกาศเนี่ยมันช่วยคุณได้ในเรื่องของอะไรครับ ช่วยอะไรครับเป็นการขยายพลังให้มันแรงโอเคไหมครับ การที่คุณบอกคนอื่น จุดประสงค์ ก็เพื่อจะให้คนอื่นรับทราบแล้วมาตอกย้ำคุณด้วย หรือการคุณบอกคนอื่น เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการ anchoring คือการฝังความรู้สึก ฝังความรู้สึกไง คุณบอกคนอื่นว่าคุณประกาศเป้าหมายคุณกับคนอื่นไว้ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยให้คุณคิดถึงฝันเป้าหมายเป็นประจำเสมอตลอดเวลาเพราะอะไร คุณบอกเขาไว้พอคุณเจอหน้าเขาตายเราประกาศนี่ไว้ คุณก็จะแวบกลับมาคิดโอเคไหมฮะ
โอเค
โอเคไหมโอเคไหมฮะ แปลว่าคุณทำไงก็ได้ให้คุณคิดถึงฝันและเป้าหมายเป็นประจำเสมอตลอดเวลา ถ้าคุณมีสติคุณอยากสำเร็จจริงคุณก็ต้องบอกตัวคุณเอง คุณก็ต้องบอกคุณเอง ตัวนี้ ความคิดเนี่ย มันไม่ได้วัดเป็นเบอร์เป็นชัดเป็นเคลื่อนที่เป็นนิ่งแต่มันวัดเรื่องตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาไง เหมือนคุณเป็นแม่เหล็กอ่ะคุณกำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างมาหาคุณ โอเคไหมครับ แต่ของบางสิ่งบางอย่างมันใช้เวลาที่ต่างกันในการเดินทางมาหาคุณโอเคไหมครับโอเคไหม
โอเค
มันไม่ใช่คิดปุ๊บได้ปั๊บ คุณออกอากาศปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องของบางอย่างอยู่ไกลของบางอย่างอยู่ใกล้ของบางอย่างชิ้นเล็กของบางอย่างชิ้นใหญ่ มันก็ต้องใช้เวลาและเรี่ยวแรงที่ต่างกันในการดึงดูดเข้ามาใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ประเด็นปัญหาคือว่าธรรมชาติของวัตถุบนโลกนี้นะถ้ามันวางบนพื้นมันจะมีแรงเสียดทาน ถ้ามันวางบนพื้นจะมีแรงเสียดทานแปลว่าเวลาคุณเลิกออกพลัง ออกอากาศในการดึงดูดมันมาเนี่ยมันจะต้องมีแรงสะสมมากกว่าแรงเสียดทานมันถึงจะเริ่มเคลื่อนที่โอเคไหมครับโอเคไหม พอมันเริ่มเคลื่อนที่ได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมาดีแล้ว แต่วันใดแต่พอจุดใดจุดหนึ่งคือ คุณหยุดคิด เหมือนคุณถอดปลั๊กเครื่องเครื่อง